เป็นแผนนะครับ เอา มีดอยู่หั่นตัว มีดอยู่ขั้นคู่เด้ อะไรเอามานำบ่ เดี๋ยวถือมาไปขั้นคู่หม่องที่ถือคนที่แรก ทางไหน บอกว่าทางเป็นเงาไฟเด้อ
แล้ว
ไอ้แป้งไป เอากูเด้อ เบ็ดข่อยสิเบิด
เดี๋ยวหูนี่เห็นอยู่อยู่
ค่อยกอกหนูครับ กอกหนู เจอไหน
อันได้ปะ
อัน ไม่ มันอยู่นี่ปะ ตื้นๆ นี่ปะ
แกมนั่งเหยียบน้ำ
คือบ่ใส่เกิบให้น้องนั้น
แม่บ่ให้ แหลมมาเลย
บ่เหนียว
เห็นบ่
เหยียบมันไหน แม่บ่บอกแม่เหยียบน้ำ บ่ได้เหยียบได้ล่ะ โอ๊ย คิดเองนะ
ขนมนี่บ่ได้ซื้อมา
มีหูดักข้างหลังปะ พอดีเลยวะ
แม่อยู่น่ะ
แม่มาแล้ว
ว่าเนี่ยได้ก้นเอารถอะ
แบบมึง
สั่งว่านี่ตกก็เลยสิเดี๋ยวนี้
ก็คือกว่าเพิ่น
บ่ เดี๋ยวมันสิเบิด
หูหลังหูเทิง มีจักหู
กูให้มึงกิ้งตกน้ำเลยเด้นิว
มีแต่หูทั้งเทิงเด้อ
หูมันไป หูนี่อยู่
จีละ หูลงมาทางพี้ละ มาหาเงาอยู่ข้างเงานี่แหละ เดี๋ยวเด้อ
ก็ตกก็ตก
มันดินทรายใครอยู่เลย
หูนี่อยู่
สิคนหรือสิให้
เดี๋ยว
<laughs> เบิ่งก่อนเนี่ย เอา อย่าฟังน้ำเอา ดินทรายคนไง เนี่ยเบิ่งทางคุณนะฮะ เทียนหมุนออก บ่หือดอก หมุนมาหยัง มันสิตกน้ำ นี่แหละ อยู่นำกันนี่แหละ
อยู่นำกันนี่แหละ ตกคือหัวสัตว์กวนนั่นคุณล่ะ
มีรุ่น มีรุ่น
พร้อมก็อยู่หอได้ล่ะ โทรศัพท์กับ
ขวดใหม่ๆ เมื่อคืนนะครับ ขวดใหม่ๆ เมื่อคืน
คุณนายแมทมาแล้ว
ดักลงเล่นปะ
ไปแล้ว
นั่นละ อยู่หูนี่แหละ ว่า เอาแป้ง ถือท้ายไว้ เอาตัดแป้งงากัน เอามีด
เอามา มา มีดไหม
ถืออย่างสุด เร็ว
ไอ้แมทเร็วๆ เขาต้องการมีด
นี่ ไปก้น
ฮะ
ว่าอยู่ไปก้นนี่
ไป เอาน้องออก อยู่ไหน เอาน้องออก ไอ้แม่สิลง
เฮ้ย เอาเสียบเอา
ฮะ ไม่ คือยัง
แกนพร้อม
ให้หนูน่ะ
เปิดเพลงจำเลยมันปิดในข้าวเนี่ย
เจ้าอ่ะเป็นคนเปิดเจ้าต้องไปปีดออกมา มาคอยทายเอง
บอก
ไม่ ถ้าแบงคอยเบอร์คอยโทษเจ้าคนเดียวเลย
อาชาตัวอย่างงอ
ไปนั่งไปยืนนั่ง
เราไม่ได้เอาที่ชา
งาปิดแล้วไม่ต้องห่วง จบไหมคะ
ห่างว่าได้สิ
โอ้โห
ขี่ง่ายด้วยนี่
เดี๋ยวมาไปห่างขึ้น
เนี่ยขี่ยกใส่ก้อนนี่ไหม
ตัดน่ะตัดงานั่นออกนะที่มันงอลงมา
ขอบไปได้ด้วยขอบของเขาที่นี่
เอาไปให้เราจิละ
ปองปองมันปอง
ว่าได้ไหม ปองสวย
ให้แบบไหนกัน มันแม่นแนวแบบไหน
เดี๋ยวบุบเลยเนี่ยทางน้ำบอกกันด้วย
มันบ่ไปเร็วหรอกมันบ่ทางหรอกมันดิ่งจุ้งจุ้งจุ้งมาท่าดอก
ทางว่าเด้
บ่มันออกทางมันอะไรมันเปียกแล้ว
ในวันอยู่ว่าทาง ทางแน่ๆเดี๋ยว
น้ำเต็มว่ามึงเนี่ยน้ำโยกๆมาแน่เนี่ย บอกได้เหรอ
ได้หัวนะ
เบิดแล้ว
มันจะมี
พูดละไปย่างมึงไอ้เทียนพูดละกูว่าไปสี่สิบกอดพูดได้เลย
บ่ขวดไกลปานนั้น
บ่ หนูว่ากิน
ปุ๊บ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 
มันดอกพี่
ขอยืนอยู่ตรงนี้นะ
ปุ๊บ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 
โป่งวะเดี๋ยวเต็มโป่ง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวลงแล้วลงไปเถอะ
ฮะ
น้ำโยกไป
เชียงหนัง
เสียงยังอ่ะ
สองหูเด้
อย่าเบิ่งน้องน้องน้องอย่าลงมาอย่าลงมา
แต่ยืนอยู่เดี๋ยวนะ
ทางผีมีบ่เจ็บบ่
บ้านกูเบิ่งแล้ว
อย่าไปอม
เบื่อเร็วนะ
หยุด อยู่นี่
ไปพาน้องขึ้นไปพุ่นนะ
พาน้องมาหายาคน
จะอาบน้ำถึงลงมา ลงมา
พาจับร้อยลงไปพุ่นเลย
เฮ้ย
มาหาแป้เหรอ
จะสูบที่คุณเหรอรถ
มันอยู่พุ่นวะ
ไปใส่รองเท้า
เห็นมึงเดี๋ยวนี้ สูบอยู่หัน
เหยียบน้ำมาละย่างดู
บ่ออกเลย คนน้ำเลยเด้ กินได้แล้ว เต็มโถนะ มีน้ำออกข้างคุณตรงนี้เหรอ
บ่ไปว่า
เพิ่งดู ไม่เก็บ เพิ่งมีน้ำโยกปะ
เสียงมันน้ำเลย
มันมีหัวมาแค่ทางนี้ทางเดียวเล่นปะ
แม่น
มันค้นขวดมันขึ้นนี่ไหม
ขวดทุกมื้อเขามาแต่งเลย
เดี๋ยวนั้นสิแล่นออกเดี๋ยวนี้
นี่ทางไหนวะ ขาจกวะ
เออ นี่เหมียวมา
อะไรคือเหมียว
ออกตัว
ออกนี้ กูบอกว่าอย่าลงมา กูสิตำ
เออ บอกเขามา เดี๋ยวเดี๋ยวออก
เอิ้นทอม เอา เอิ้นบักทอมมา
ทอมกับทอมมานี่นะ ทอม
ถือตีนนี่คอ
เจลลี่
โอ้ หิน ตอนนี้
ดอกนี่
กระเด็นจะหนาเลยวะ
เอาคู่นี่ออกเลยสิ
นี่ เอาออกหมด
มึงไทยแลนด์ดอกทางนี่
โอ้ย แต่ละอาจจะเรียนก็ได้เด้
ฮะ อันรู้บ่เลยเด้อแมทน้อง
อัดหูแล้ว
เสียมอัดหู เสียมดันดินเข้าไปดิ
ร้อนบอกทางน้องเด้อ
นี่หูขึ้นไปหุ่นนี่วะเดี๋ยวนี้
เออ
เอา ไล่ไปก่อน
ไล่ไปทีละหู
ลง ลง ลงหาเจ้าเด้
นี่หูขึ้นบ่
นี่
คนหูขึ้น
งัวลงไปพุ่นแล้วเด้อนี่
บ่มีหูขึ้นอีกติ
จักบ่คือมันก็ลง
ของนี่ดิ มีหูอันบ่
บ่แม่นดอก ลงนี่ละ หูเดียวเลย
นั่นละ
มาบัดนี้ เอาน้ำโยกอยู่
น้ำกอกเลย หรือว่าเอาเหล้าขาวก็ได้ กอก เหมือนเมาแอร์ เพราะว่ามันกินเขา
เห็นดังบางอย่างออกมา ตัวทอแขนบางนิ้วแล้ว
แม่นบ่ดิ
อย่าขาอ่อนเลย
ที่บ่เด็ดนี่
ดังมันใหญ่
ดังหมู
ไปไป
มันเห็น
มา มา
น้ำโยกอยู่เด้อ
มันกำลังโยกอยู่นะ
เอ้ย ว่ามันเชียงลงผีได้บ่นี่
ท่านลงมาหานี่ละ
มันจะหลงหูเด้อ
เห็นบ่
น้ำโยกก็บ่มี
มันจะหลงหูเด้
เว้ยเนาะ สิไปไสอีก
เอาบักจกเลย จอด จอด จอดทั้งเดียว
มันตลอดคือยังมันมีน้อยหูที่หูหู
กำลังกดไงไม่เห็นหรอก กดไปต่อยเลย
มันก็ไว้ตัวบาดเจ็บไปดอกมือหน่อย
นั่นบ่มีหูออกไปแล้วกันนะ แต่ว่ามันกดไปได้
ค่ะ โอ้ย คอลเลคชันที่ดี
โป่งเนี่ยมาทำไม โอ้ มาทำไมนู่นนี่
ไอ้แบงค์เมื่อกี้ หัวเจ้า หัวเจ้าสี่คือนึงที่อะไรแบงค์
ก็ไม่
เออ สั่น
น้ำสิบ่ถึงมันเป็น
ลมมันพัด
อยู่ได้น่ะ เห็นไหม
ฮะ
ไปว่าให้เลยเฮ้ย
ให้เลย
เฮ้ย เฮ้ย ว่าให้
น้ำให้
ตัวมันนะ
มันบ่ได้เหินเลย มันลงผีเลย
เฮ้ย น้ำยก เดี๋ยว เดี๋ยว เอา อะไรวะ น้ำยก ยก ยก ยก
เออ สิออกก็นี่แหละ
น้ำมา แอบแหวะออก
อยู่นี่ล่ะ
อย่ามาคมกู
ก็อยู่ในนี่แหละ
อยู่นี่ล่ะ อยู่ช่วงโค้งนี่
มันไปปีนถาน้ำบ่ฮอด มันซื่อๆ มันนี่หายใจได้เลยนะ
กูตำนะ อันนั้นเสียบดากเลยนะ
เด้อ
เนี่ย
อยู่น้อง
กูตำมึงเขาจะกูแดงตำ
เป็นโพงเลย
ไปได้เลย
บ่ดอกเลย
หือ
มันบ่งูดอก มันขึ้นไปเกาะอันนั้นไปเด้อนะ เป็นหัวกัน
นั่นน่ะ น้ำยก
เงินแรกคันหาหนูเสียไปได้เด้อ นี่อยู่ซองเดียวอุ่นหลุดเนี่ย
น้ำยกมือคนขวด
ถ้าเจ้าตก ข่อยก็ตก เพราะว่า
หนูเจ้าเห็นบ่
หรือว่าข่อยจับ
ที่แรกเห็นหัวหนูอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันโยกเลย โอ้ นี่ นี่ นี่
หัวมันใหญ่เลยไอ้หนึ่ง
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เข้าไปแล้ว
น่ะ ตัวมันทางมาอีก
เข้าไปแล้ว
อย่าบอก อย่าบอก เจ้าอย่าบอก
มันโผล่มาหายใจว่าหั่น
อย่าบอก
ไปเอาอันนี้มันนั่นมัน
เออ มันโผล่หัวมาหายใจ โผล่แล้วแปลงขึ้นมาน่ะ
เอามือจกลงไปเลย
มึงนี่มันขวดหนึ่ง หนูนี่
กัดตัว
ลงออกให้ ขวดออกให้ไหม
ว่าหันอันหนึ่ง
ดักลงไหม
เบิ่งออกแก้ม นี่กูสิตกน้ำ
เอาเสียมมา
นี่ไหม
มันดักลงนี่ก็สิเอา
อันหนึ่ง หัวออกไง
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
หัวนั่นกูอัดไว้แล้ว กดฟรีเลยบัดนี้
ขึ้นซอยอยู่พุ่นนะ
มันออกมาหายใจอยู่บ่หั่น
ถ้ามันขึ้นมามันก็เหลือเชื่อละ
ไป เอาให้ไหลไปก่อน
อย่าไปขูดมันหั่นนะ ไม่
ทะเลาะกันอีกแล้ว
ไม่ขูดหูดักมันดีได้กินมันเด้อ เนี่ยขูดหูเลียนเนี่ย หูเลียนออกมานี่
ไอ้แมทกระดัก
กระโดดคุบไปเด้อ
เนี่ย โปโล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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวนี่
โอ้โห หนูโต ซ้ำ ไหนวะ ซ้ำขาคนเนาะ
มาทำไม
เสียงคู่
มาแม่ ออกมา
ออกมาทำไม ออกมา ออกมาทำไม
มาตัวตุ้มไหม
เออ ดึงมันไง
นี่
ไม่
สับตายคาหูเลยเนี่ย บอกมานี่
นี่ใช่หลอดไข่หอดโตแล้ว
เนี่ย เสียหอดกินหมดเลยดิ
เห็นหอดตังก่อนเนี่ย
ไม่อยู่คน ไม่กันเสียกูเงินเดือนเถอะเลย บ่ได้ไปได้อยู่ดอกว่ากันเห็นตัวอยู่บ่เนี่ยเอาบ่ได้
เอาหลอดไปดูดน้ำออกเลย
กูเราไว้เงี้ยเอาเราเด้อ
ตลอดน้ำออก
กินไป
เอา
บ่ได้กู
ไม่เงี้ยเว้ย แมท ไม่
ไม่อยู่ใส่
ไม่
พวกกากสิงใบตัน
เหมือนมันหายใจมั้ง
ต้น เออมันอยู่ไหนนี่มันขึ้นมาปีนก็ได้ก่อนเลย
มันอยู่ดีๆปีนขึ้นมาบอกว่าเจ้ามนุษย์ทำไรข้าเหรอ
ไปเปิดไปเด้อ เนี่ยว่าอะไรกันบ่
โทรศัพท์มันขวางกับโทรศัพท์มันหาว่าหัน
แต่ว่างูมันแหงนขึ้น รุ่นครับรุ่นมารุ่น
มันขวางกับโทรศัพท์นั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ยว่าเขาแล้วทั้งนี้แหละแถวๆนี้แหละ
แป้งว่าน้อง
เหมือนว่าไอ้แม็กซิโก้ที่ถือ อยู่นั่นแหละอยู่
เฮ้ยอยู่นี่ละ ให้ยังกันเนี่ย
เอามาหยัง
เอามาเอามา
ไอ้นี่ของนายเอาไปบ่ได้เอาไปเบิ่งน้ำไอ้แจมไปเด้อ เบิ่งในแจมเด้อแจมเปิดให้เบิ่งเนี่ย
โทรศัพท์มาให้น้องเนี่ย โทรศัพท์พี่ลาน่ะ เอาการ์ตูนมาหลอนไปเนี่ยเสียโทรศัพท์น่ะนายเนี่ย
เอาเนี่ย เอาไป อย่าบอกอย่าบอกพาน้อง
ออกเด้อออกเด้อ
เอาลงนี่เลยดิ
โอ้มาแล้ว นี่ครับ
ดึงเลยดิ
จักตัว ตัวเดียวสองตัวมาแล้วครับผลงาน
จะดังเกี่ยว
อยู่ข้างในนี่ดีวะ
ง่ายกว่านี้เนี่ย
ไป เนี่ยเส
มีอีกบ่
มีตัวเดียว
ตัวเดียวถ้ามีสองตัวตัวหนึ่งก็ต้องมุดขึ้นมานี่
แต่ว่าเสียมเคลียร์ถือมันแต่ว่ามันบ่
เจ้ามัน
นั่นเนาะ
เจ้า
เนี่ยถือมันอยู่กัน